สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยเริ่มจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยดูข้อมูลจากหลายๆสำนักเนี่ยก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับซึ่ง ก็ดูจะออกมาน่าสนใจมากๆสำหรับนักเตะที่อาร์เซนอลจะสามารถดึงมาเสริมทีมได้ในฤดูกาลหน้านะครับโดยว่าด้วยเรื่องของ นักเตะที่อาร์เซนอลต้องการจะดึงมาเสริมทัพเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าเองก็ได้พูดใน press conference นะครับก่อนที่จะเล่นกับฟูแล่มเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าอาร์เซนอลลงตลาดหนักแน่นอนนะครับฤดูกาลนี้เจ้าตัวเองก็ตื่นเต้นนะในวงเล็บก็คงจะแทบจะรอไม่ไหวเหมือนกับพวกเรานะครับแต่ทีนี้เนี่ยทาง อาร์เตต้าเองก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าตำแหน่งไหนที่เขาต้องการจะดึงมาร่วมทีมแต่ว่าสื่ออย่าง Give Me Sport เนี่ยก็ระบุ ว่ามี ตั้งแต่กองหน้านะครับยันไปถึงผู้รักษาประตูเลยโดยมองว่าจะมีการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าแดนกลางแนวรับแล้วก็รวมถึงผู้รักษาประตูนะครับซึ่งในส่วนของผู้รักษาประตูเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นโจนกาเซียนะครับซึ่งเราก็ได้นำเสนอไปบ้างแล้วว่าทางผู้บริหารของ เอสปันยอนเนี่ยก็ ไม่ปิดโอกาสที่จะขายนักเตะรายนี้ออกไปจากทีมนะครับแล้วก็ดูเหมือนนักเตะเองก็จะ พร้อมตอบรับกับความท้าทายใหม่นะครับที่อาร์เซนอลจะหยิบยื่นให้ แต่ว่ายังไงก็ตามก็คงจะต้องรอความชัดเจนที่มากกว่านี้หน่อยนะครับตลาดซื้อขายก็จะเปิดในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับแล้วก็ปิดวันที่สิบมิถุนายนก่อนในล็อตแรกนะครับซึ่งเป็นการเปิด แบบพิเศษนะครับสำหรับปีนี้เพื่อให้ทีมที่ไปแข่ง ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยได้เสริมทัพกันก่อนทีมอื่นๆก็จะได้อานิสงส์ด้วยสำหรับช่วงที่สองก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ แล้วก็ไปปิดอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนสำหรับทางพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่ง ว่ากันว่าในการเสริมทัพบางดีลเนี่ยอาร์เซนอลตั้งใจจะทำให้เสร็จกันตั้งแต่ตลาดซื้อขายเปิดรอบแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือ การดึงเอา กองหน้าตัวเป้านะครับตัวความหวังคนใหม่เข้ามาเสริมทัพโดยเล็งไปที่เป้าหมายที่มีความเป็นไปได้มากหน่อยนะครับอย่างวิกเตอร์เยโกเรสซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาจากทางด้านผู้สื่อข่าวอย่างเบนเจคอบของทางทีมทอล์กนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการที่จะ ปิดดีล กองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้ให้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับโดย สื่อหลายสำนักนะครับก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่านักเตะเองเนี่ยก็มีความสนใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลเหมือนกันนะครับบางสื่อเนี่ยก็ใช้คำว่า say yes แล้วด้วยซ้ำสำหรับบางสื่อก็ใช้คำว่า on board อะไรแบบนี้ซึ่งก็สรุปได้ในทิศทางที่ว่าตัวนักเตะเองก็เห็นดีเห็นงามนะครับกับการย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะได้รับความสนใจจากทีมดังทั่วยุโรปนะครับแต่ว่าอันเดรแบต้าเนี่ยก็ได้พูดคุยกับทางฝั่งนักเตะบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางนักเตะได้พิจารณาในเร็วๆนี้นะครับเขาใช้คำว่า in the coming weeks ก็ทำนองว่าไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้อะไรทำนองนั้นนะครับนอกจากนี้สื่ออย่างทีมทอล์กเนี่ยก็ยังรายงานว่าเอเย่นของวิกเตอร์เกเกเรสเนี่ยมีคิวที่จะเข้ามาดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเรอัลมาดริดด้วยนะครับซึ่งถ้าในวันนั้นเนี่ยกล้อง ถ่ายทอดสดไปจับที่ เอเย่นของ วิกเตอร์เยเกเรสเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลอาร์เซนอลระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่าข่าวสารที่รายงานออกมาเนี่ยมันก็มีมีมูลอยู่เหมือนกันนอกจากนี้ทางเบนเจคอบเนี่ยก็ ระบุว่านอกจากวิกเตอร์เกเกเรสแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเองก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางด้านตัวแทนของเบนจามินเซสโก้นะครับเพื่อปูทางไปสู่การย้ายทีมของนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ซึ่งกระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ชี้ไปในทิศทางที่จะเป็นข่าวดีสำหรับอาร์เซนอลนะครับว่านักเตะทีมชาติสโลวีเนียรายนี้เนี่ยก็ทราบดีนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลแล้วก็เท่าที่ติดตามข่าวมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าสื่อจะชี้นำไปในทิศทางที่นักเตะเองก็สนใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าหากว่ามันเกิดรถไฟชนกันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็ต้องวัดใจนะว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยจะตัดสินใจแบบไหนยังไงในการดึงกองหน้าตัวเป้าเข้ามาเสริมทัพซึ่งถ้าถามแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยก็เชื่อว่า มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะต้อง พอใจกับการดึง กองหน้าตัวเก่งทั้งสองรายเนี่ยเข้ามาร่วมทีมในช่วง ซัมเมอร์นี้แต่ว่าทีมทอล์กนะครับก็มองว่า อาร์เซนอลเนี่ยมองวิกเตอร์เยเกเรสเนี่ยเป็นเป้าหมายในลำดับที่รองรองลงมาจากอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับซึ่ง ถ้าไม่ได้เยเกเรสก็ค่อยพิจารณาที่จะดึงเอาเซสโก้เข้ามาร่วมทีมโดยพวกเขามองว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องเสริมทัพในหลากหลายตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้น โดยลำพังแค่การดึงเอาวิกเตอร์เยโกเรสมาร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะใช้เงินมากถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับถึงแม้ว่าจะน้อยกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์ตามค่าฉีกสัญญาที่ได้ระบุเอาไว้เนี่ยก็จะต้องไปนับรวมกับค่าฉีกสัญญาของมาร์ตินซูบิเมนดี้ด้วยนะครับซึ่งทั้งฟาบริซิโอ โรมาโนแล้วก็เดวิดออนสตีนเนี่ยก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันนะว่าอาร์เซนอลต้องการที่จะได้มิดฟิลด์ตัวเก่งทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซดัดรายนี้นะครับ โดยออนสตีนเนี่ยบอกว่าเรื่องที่มีข่าวออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ว่า มาดริดเองเนี่ยก็สนใจที่จะดึงมาร์ตินซูบิเมนดี้ไปร่วมทีมหรือแม้แต่มาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยกำลังพิจารณาที่จะเลือกระหว่างอาร์เซนอลกับเรอัลมาดริดเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินมานิดหน่อยนะเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากแต่เขาไม่ได้อยากใช้คำอะไรอะไรที่มันจะสื่อไปในทิศทางที่ไม่ให้เกียรติแหล่งข่าวอื่นๆนะครับแต่เขารู้สึกว่า อาร์เซนอลเนี่ยจริงจังนะครับกับการที่จะดึงเอามิดฟิลด์ตัวเก่งรายนี้มาร่วมทีมในขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ มองว่าอาร์เซนอล ได้ดำเนินการ ไปหลายอย่างนะเพื่อที่จะดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้แล้วนอกจากนี้อันเดรีย แบต้าก็รู้จักกับตัวแทนของมาร์ตินซูบิเมนดี้เป็นอย่างดีซึ่งก็น่าจะช่วยในเรื่องของการเจรจาให้มันประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งนับรวมมูลค่าที่อาร์เซนอลจะต้องจ่ายไปกับดีลของวิกเตอร์ เยโกเรสแล้วก็มาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยก็อาจจะพุ่งไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์แล้วนะครับยกเว้นว่าในกรณีของวิกเตอร์ เยโกเรสเนี่ยจะต่อรองกันได้น้อยกว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์ซึ่งก็อาจจะลงมาตัวเลขที่เห็นต่ำสุดเลยก็เป็นหกสิบล้านยูโรนะครับหรือก็ประมาณสักห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ ก็ตีแม็กซิมัมมาไว้แถวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยไปบวกกับค่าตัวของมาร์ตินซูบิเมนดี้เลขกลมๆก็จะแถวๆห้าสิบล้านปอนด์รวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ ทีนี้เนี่ยมันก็มีนักเตะอีกคนนึงนะครับที่สื่อเนี่ยนำเสนอถึงขั้นว่า ผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลอย่างอันเดรียแบต้าเนี่ยได้พบปะพูดคุยแล้วก็เจรจาหาเหลี่ยมมุมที่จะดึงเอา นิโก้วิลเลียมส์เนี่ยมาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับกับทางตัวแทนของนักเตะ โดยถ้าเกิดว่ามัน ไม่มีปัญหาในส่วนของ นักเตะเองเนี่ยสำหรับค่าตัวที่แอตเลติกบิลเบาต้องการเนี่ยก็ได้ระบุเอาไว้ในค่าฉีกสัญญาแล้วนะราวๆสัก ห้าสิบล้านปอนด์ตัวเลขกลมๆนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะ ปาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์แล้วนะครับหรือก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ได้แล้วนักเตะสามรายที่เป็นตัวหลัก ตัวเป้งๆที่ถ้าได้มาทั้งสามคนเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอล happy แน่นอนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามทางทีมทอล์กก็ รายงานว่า อันเดรียแบต้าเนี่ยกำลังพยายามโน้มน้าวให้ทางบอร์ดบริหารของอาร์เซนอลเนี่ย เห็นด้วยนะครับกับการดึงเอามาเทอุส คุนญ่าเข้ามาร่วมทีมแต่ว่าก็ดูเหมือนว่ายังมี ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในสโมสรนะครับยัง ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เกรงว่าจะไม่สามารถเข้ามาตอบโจทย์ของมิเกล อาร์เตต้าได้ดีพอหรือเอาง่ายๆว่ามันอาจจะยังไม่ใช่นักเตะที่อยู่ในระดับที่อาร์เซนอลต้องการดึงเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็น ได้แค่ squad player หรือว่าเป็นพวกเสริมความแข็งแกร่ง ในขุมกำลังแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวหลักตัวที่จะมายกระดับเกมรุกของอาร์เซนอลอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งถ้าหากว่า แบต้าประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวบอร์ดบริหารเนี่ยก็จะทำให้อาร์เซนอลต้องจ่ายอีกประมาณหนึ่งนะครับซึ่ง ถ้าไม่สามารถเจรจาเรื่องของค่าตัวได้ มากนักเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับวูฟแฮมตันไปนะครับซึ่งมีมูลค่า หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ก็โดยประมาณก็หกสิบล้านปอนด์ นั่นก็จะทำให้อาร์เซนอลจะต้อง มี ทุนสนับสนุนเนี่ยราวๆสัก สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เข้าไปแล้วนะครับโดยสื่ออย่างทีมทอล์กเนี่ยระบุว่าตัวเลขเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านปอนด์คือตัวเลขค่าตัวของนักเตะเนี่ยหลายๆครั้งเขาก็จะตั้งกันไว้ในหน่วยของเงินยูโร หกสิบ ล้านยูโร เจ็ดสิบ ล้านยูโร หนึ่งร้อย ล้านยูโรอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเขาก็ใช้ราคาเนี้ยซื้อขายกันในยุโรปแต่ว่าพอเราพูดถึงนักเตะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราก็มักจะเคยชินกับการใช้เงินปอนด์ไงมันก็จะถูก convert มาถูกแปลงหน่วยมาก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างขึ้นอยู่กับ rate อัตราแลกเปลี่ยน เงินตรากันในขณะนั้นด้วยนะครับเราก็พูดตัวเลขที่ประมาณการคร่าวๆตัวเลขกลมๆให้เข้าใจง่ายๆกันไปอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่ง จริงๆแล้วก็มีนักเตะอีกหลายรายมากนะครับที่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลแต่ว่าเชื่อว่าแฟนบอล คงจะ คาดหวังว่าจะได้ตัวท็อปๆเหล่านี้มากกว่านะครับซึ่ง ใน moment ที่พวกเรากำลังมีความหวังอยู่กับดีลใหญ่ๆแบบนี้ก็ มีความรู้สึกว่ายังไม่อยากพูดถึงรายชื่ออื่นที่เป็น ปลาซิวปลาสร้อยตัวยิบย่อยตัวเสริมเป็นพวก ที่เราอาจจะต้องให้ความสนใจเมื่อเราไม่สามารถที่จะคว้านักเตะตัวหลักที่เป็นเป้าหมายของเราได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะมีเรื่องมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับส่วน ข่าวสารอื่นๆความสนใจในตัวนักเตะคนอื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในโอกาสต่อไปแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ